ยอม
เรียกน้องๆมาช่วยกันจะได้งานจะได้เร็วเร็ว
แก รักลูกแกทุกคนแกยอมทนทุกข์เป็นเกร
แปะแจกให้แม่ เอาเร็วๆเนี่ย เร็วๆมาเร็วๆ
ใครเล่า
ปะแป้งคนแก่นะคะ
แม่
ค่ะปะแป้งแม่แม่
แม่ของ
ปะแป้งแม่แม่ค่ะค่ะ โอ้ย ทุกคนนะคะ อันมื้อนี้อันแม่แม่ผู้ใดมาโชคดีเด้อแบบดาราจับแกม
แม่พูดได้ว่าตัวดี
พวกน่ะว้ายเสียงผู้เฒ่าห้อง น่ากลัว จ้า
เอาโอ้ตัววิดีโอไทย
อัน น้องดารามันบายแก้มเด้อมื้อนี้ผู้ใดมาน่ะโชคดีเด้อจ้า
ดีใจครับมาดูมายามใดก็ได้
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้น้องๆกำลังปะแป้งให้แม่ๆนะคะวันนี้วันสงกรานต์มีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ
แต่ว่าเป็นเพลงคนละชุดละกลุ่ม มามันนี่แต่กลุ่ม คน 150
ค่ะ ปะแป้งไหม โอ้ยเฮ็ดบาปลูกนะสู
ดีใจครับมาเจ้าละ
ค่ะ อย่า
เอา
หด
ว่าไงบอกมา
อย่าหดอย่าหดถือโทรศัพท์คุณนายกับพ่อแล้ว จ้าโอ้ป้าเสียหัวสุดมาเสียในพี่บ้าเนี่ย
เอาพี่ยังบอกยังไง
ป้า
เศร้าเต้นนะบอก
ช่วยเย็นถ้าเย็นดากน้ำแข็ง
เต้นเอาไป วันเศร้าเต้นเอาบทต้องคุยมาก
แล้วแม่หมีจะไปตอนไหนครับแม่หมีพรุ่งนี้นะคะทุกคนแม่หมีพรุ่งนี้
เอาหนุ่มหน้านครพนมเดี๋ยว
พ รุ่งนี้มีขบวนแห่แม่หมียาวพรุ่งนี้ค่ะยาวยาวยาว
เก่ากับฟังเพลงเก่าเป็นฟังเป็นเล่าเป็นแค่เป็นต้อง
ค่ะ นะคะตอนนี้ก็ ค่ะน้องธันวากับน้องซันกำลังปะแป้ง
ครับผมว่า ครับ
ให้แบบแม่ๆนะคะ
แล้วครับ
ค่ะดูสิคะ
นี่คือ ตับใจเมย์นี่เพ่ง
ปะคุณแม่
เฉลิมพ้นตัวเฉลิมพ้นผม
นะคะ ค่ะค่ะ
เพลงผมก็ชื่อว่าอะไร
สวัสดีค่ะทุกคนดูสิคะน้องๆโอ้คนแก่ก็ปะคืนนะคะ
เนี่ยนอนนี่เอาเร็วๆหน้านครพนมนี่คุณง่ายยังรู้
อัน ค่ะ เนี่ยนะคะ
เก่า
ฝ้าวไปเพิ่งเต้น มวนก็ผู้เฒ่ามวนก็เด็กหน่อยผมได้ยันยันอยู่ สวัสดีค่ะ มวนก็ม่วนไหม ส่งค่ะจ้องฟองแจ็คแป้ง ป่าให้ครบทุกคนนะคะ เดี๋ยว มันจะเอาแต่น้ำแข็งมารถไม่ไหน ตีกันบ้าตีกันบ้า
เดี๋ยวได้ ถ่ายรูปให้ค่ะ
ธันวาธันวาคะเด็กๆทุกคนดูค่ะธันวาปะแป้งให้เจ๊หน่อย อย่าปะเยอะนะคะดูสิคะทุกคนอิจฉาไหมคะ ทางนี้ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะอ่ะ อุ้ยตายแล้วค่ะ โดนหนุ่มปะแป้ ค่ะ ตายแล้วค่ะ
ผู้บ่าวเอาใจทุกวัน
หนุ่มก็คือมีแต่น้องๆตัวเองทั้งนั้นนะคะ
นครพนมนั่งเรือชมสองฝั่งเพชรกัน
ซัน ซันปะแป้งให้หน่อย
จาก
แบบว่าไม่ต้องเอาแบบเยอะนะนิดๆพอไม่เนี่ย
ไป หลายวัน เมื่อไรจอมขวัญ จะหวนกลับมา
พอนะ
ขาด
อันนี้ซันกำลังจะปะให้นะคะ เอานิดเดียว
ตั้งแต่ต้นเดือน
อันนี้นะคะน้องซันกำลังจะปะแป้งให้ค่ะ
นี้ฝนตก
แม่นาย
ตามหาน้อง
ได
ทั่ว้ธรรมรา
โอ้ย
กลับบ้านเขาเถิดแรงจ้า
ช่างไม่มีความแบบว่า
กลับคืนมาเมือง นคร
ค่ะน้องๆเขามาปะแป้งให้ ปะแป้งนะคะน้องปะแป้ง น้ำแข็ง ต้มน้ำ น้ำแข็งค่ะน้ำแข็งหนึ่งคู่ถังค่ะ ค่ะ
อยุธยาแดนบ้านเก่า
เอาป้าตาพูคุณแม่ยิ้มทาแล้ว
วัน
นะคะ
นครพนม นั่งเรือชมสองฝั่งเย็บกัน เจ้าจากพี่ไป
ใส่หลับน้องๆไปใส่เสมออ่ะ
เมื่อไรจอมขวัญจะหวนกลับมา สุขา ก็วอแต่แว หาแดงตั้งแต่ต้นเดือนนี้ นะ เดี๋ยวนี้ฝนตกเมืองน้อง ที่ตามหาน้องจนตัวธรรมรา กลับบ้านเขาเถิดแดงจ้า จงกลับคืนมาเมื่อนคร
เราต้องทำให้สนุกค่ะคนแก่เราจะได้สนุกด้วย
รถเลยเพ่มาโบหลายดอกมัน อยากนอน
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ ให้พ่อสักกะลองเพลงก็เสียหน่อยพ่อสักยิ้มนะคะเมื่อนี้
มันเรียบ
ทำแล้ว
ใหญ่ อกหักใจ เมื่อรักพี่หาย
วันนี้โดนหนุ่มๆปะแป้งสองคนแล้วนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะโดนหนุ่มกัดกับหนุ่มชุดปะแป้งนะคะ ขอหน่อยลูกขอหน่อย ทุกคนเชิญชวนคนมาบูชาพระ
รายได้ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนำเข้าวัดทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ มาร่วมทำบุญกันนะคะ ในวันปีใหม่ไทยเนาะ ครับมาร่วมทำบุญปีใหม่ไทยด้วยกันนะคะ
มือก็ เชิญชวนมาทำบุญหน่อยน้องธันวา
ไม่เอ็ดบุญ
เชิญชวน อะไรนะนี่ไง
ไม่เอ็ดบุญกันหลายๆนะครับ
โอ้น่ารัก
พี่น้องชาวอุดร องค์ละ 1,500 บาทรายได้ทั้งหมดนี่
1,500 บาท เก่งธันวาโอเค
ถวายให้วั
ถวายให้วัดยัง
ดศรีคุณารามครับ
วัดป่าศรีคุณา
วัดป่าศรีคุณาราม
ขอบคุณค่ะ บอยช่วยแม่หน่อย เอาขึ้นสูงกว่านี้อีกค่ะ ช่วยหน่อยช่วยแม่หน่อย ทุกคนน่ารักมากค่ะน้องๆมาช่วยงานเต็มที่น่ารักซันอันนี้พูดให้หน่อยชวนให้หน่อยมาจองได้วันนี้เอานี่เอาดิจับดิ
ทุกคนครับพระสมเด็จมหามงคลนะครับองค์เล็ก 1,500 บาทนะฮะแล้วก็มีองค์ใหญ่นะครับ 39,000 รายได้ที่ได้นะครับจะนำไปสร้างพระพุทธเจ้า5พระองค์ที่ วัดศรีป่าศรีคุณารามอำเภอกู่แก้วนะครับมาร่วมบุญกันเยอะนะจ๊ะ
แล้ว เนี่ยชวนทุกคนมาทำวันนี้มาร่วมบุญวันนี้ได้
ใช่มาวันนี้ได้เลยที่นี่เราจะมานั่งขายกันทุกคนเลย
นั่งให้เช่าบูชา
มีผม นะมีผมมีธันวา มีน้องมีนนะฮะมีไอซ์มีนานะครับ
แล้วพี่ต้อมไง
แล้วมีแม่ต้อมด้วย
มากันเยอะๆนะครับมาเล่นสงกรานต์กันด้วยฮะ
เปียกหมดแล้วเปียกปอนหมดแล้ว
จริงวันนี้เขายังไม่เล่นนะเขาเล่นพรุ่งนี้
มีชุดเปลี่ยนไหม
มีครับ
ผมไม่มีนะ
มีเอาชุดมาแต่ไม่ได้เอากางเกงในมา
เอาชุดมาแต่ไม่ได้เอาเกงในมา
เกงในกระดาษ
มี เอากางเกงในพี่พาไปซื้อเซเว่นไหมกางเกงแบบกางเกงผ้าอ้อมผู้ใหญ่อ่ะกางเกงในอ่ะ
เริ่มขายบัตรกี่โมงพี่น้องเอ้ย
อะไรนะ
ขายบัตรกี่โมง
เนี่ยเริ่มละ ทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ จะทาใคร เอาทิ้งก่อน <laughs> เอาทิ้งก่อนค่ะทุกคนล้างมือกันหมดแล้ว
ครับอีกสักสองสามเพลงเนาะ จวดเลย จวดเลย
อัน เฝ้าจวดข้างน้อยพ่อนสักกันเนาะ
จวดเลยเอาสักสองสามเพลง
ดีค่ะทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ วันที่20 เมษายน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่นายสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มีการแบบว่าให้เช่าบูชาพระนะคะองค์ละ1,500เราเริ่มขายบัตรให้สายบุญแล้วนะคะจะได้บัตรจะได้ พระนะคะมหามงคลนะคะเป็นที่ระลึก 1,500 บาทแล้วก็จะได้หางบัตรไปจับฉลากวันที่ หางบัตรไว้นำไปจับฉลากวันที่ 20 เมษายนนะคะ มีเต้ยเชียร์นะคะพ่อหมีแม่หมีแล้วก็น้องชูดน้าหมีนะคะ น้าหมีแล้วก็น้องซันนะคะน้าหมีมีน้าหมีสองน้าหมีนะคะ มาทุกคนมากันเยอะๆนะคะวันนี้เริ่มเปิดบูชาแล้วนะคะเนี่ยมีสายบุญของแม่นายมาจองเยอะเลยนะคะ พี่ต้อมเดี๋ยวเริ่มประจำที่แล้วนะคะพี่ ทุกคนเดี๋ยวเริ่มประจำที่นะคะเดี๋ยวจะประกาศผู้ใหญ่บ้านกำลังประกาศตอนนี้คนออกมาบูชาของ ค่ะ
สวยมากค่ะ
เปียกปอนหมดเลยค่ะ
ไปแล้ว เรื่องแต่
ว่าเป็นรูปหัวใจ
เขาอยู่ไว้
เปียกปอนแบบ จ้างช่างแต่งหน้ามาทำไมวะเนี่ย
เกิดไฟส่งเงินมาปีละพันเป็นสายล้าน จึงต้องเอา บ่ธรรมดาตา ฟังเสียงให้น้องกองล้าน
เป็นคนไม่ชอบเต้นใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ชอบไม่ชอบ
เต้นไม่เก่งเลยดูค่ะไม่ค่อยชอบเต้นนะคะ
ไปให้กะเหลี่ยแต่ให้ดูแม่ก็โซว่าจะเล่น
ท่านอะไรก็ไม่รู้
อยู่ว่าได้อย่างโมงอา เด็กไพ่ที่เบิดเบิดแต่บ่มาโหลดตุกบทบาทว่าคือบ่เป็นตายอยู่ วัดสัตดูก็ไปไงเนี่ยบ่ไปตัดความทางตัวนี้คือจุดีดังเด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่หัวมาบ้าน จากแม่นั้นบ่ไปนั่งไปไม่เจ้าหักแต่เล็กไผ่หัวลองเขารับฟังหน้าบ่นางจงให้แต่พักเคยบอกในนาที
เปียกก็สวยน่ารักดีค่ะแม่นายขอบคุณค่ะพี่
เมื่อยายเรียก
อันหนาไปตึกตึงจังน้อยจากห้อนแดดเย้ย
บุกรอง แม่ดีมีสีเหมือนเมฆแม่เท่ากันแย่กับต้องด่างน้อย ใจอ่อนใจ
วันนี้ยังทำงานอยู่หรือเปล่าคะทำไมเอ๊ะวันนี้ไม่มีใครเข้ามาชมเลย
ป่าบ่แม่ป่าย้อนเจ้าป่าย้อนแม่เท่าเที่ยวเอาแต่ใจหายเอาเจ้าห้าวใส่คอเอวแม่เท่าและเที่ยวเอาไปเสียเหลี่ยมไพ่
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
เฮ็ดหน้าบน กับบ่ไปให้จับ
มีนน้องมีนน่ารัก
พบกับ
วันนี้น้องมีนกับน้องไอซ์อามีนาเป็นวันแดงเดือดก็เลยแบบว่าหลบๆน้ำนิดนึงค่ะ
รับเอาความเบาไพ่
ฟันแดงเดือด ค่ะแต่ก็ยังน่ารัก
พร้อมมาก
พอมากใครจะมาจองพอมาก
รายได้เข้าวัดนะร่วมทำบุญเป็นสิริมงคลรับปีใหม่ไทยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะน่ารักน่ารัก ธันวาหิวยังน้อง
ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบหิวยังคะ
ครับผม ยังครับ
โอเค เดี๋ยวขายบัตรช่วยพี่ก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยพักเนาะ พี่ต้อมหิวยัง
ยัง
เดี๋ยวขายบัตรช่วยน้องก่อนแป๊บนึงค่อยไปกินข้าวเนาะพี่เนาะ
แต่ตอนนี้นั่งเก้าอี้ไปนะข้างล่างมันดังปี๊ด
<laughs>
เพราะว่าน้ำมันอุ้มอยู่ข้างล่าง
น้ำมันอุ้ม
มันเปียกไปหมดเลยอ่ะ
อันภาษาจังหวะไปเมาขนมมาแจกผู้เฒ่าเนี่ยขนมนมเนยยี่ร้านไหน ขนม เขาไปเอาร้านนี้ก็ได้ที่บอกผู้ใดซุปเปอร์สโตร์เดี๋ยวเอาบิลมาเก็บก็ไม่ได้ แจกผู้เฒ่าแจกพวกนมพวกขนมน่ะ ไปอย่างนี้เลยตาสา จ้าอุ้ยน่าจะเอาพี่มีนมาด้วยพี่มีนไม่ว่างนะคะวันนั้นนะคะ คือจริงๆเราอยากให้น้องมาทุกคนแหละแต่ว่าบางคนเขาไม่ว่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นงาน ก็เลยจัดงานให้เป็นงานคู่งานเต้ยเชียร์แต่ว่าเพราะว่าแต่ว่าน้องชูดกับน้องซันเขาขอมาช่วยก็เลยได้มาก็ให้มาเงี้ยค่ะ ต้อมสวยมากต้อมสวยมากค่ะ ทุกคนพร้อมยัง อุ้ยพร้อมแล้วพร้อมมาก เอาลงได้แล้วลงได้แล้ว ทุกคนพร้อมมากค่ะ ผมมันก็ยิ้มได้ไปยังให้เห็นยังสวัสดี อันนี้มือกล้องนะคะมือกล้องของบ้านบุญนะคะ ฮะ หลวงตาเฮ้ยใส่ละหลวงตา หลวงตาพูดเปียกหมดแล้ว อันนี้หลวงตาพ่อของแม่นายเองค่ะหลวงตาพ่อค่ะคุณพ่อของแม่นายบวชตั้งแต่คุณแม่เสียตั้งแต่ปี 2545ค่ะหลวงตาก็บวชตลอดเลยแม่นายก็ดูแลหลวงตาดูแลวัด ที่หลวงตาแล้วก็พระอาจารย์อยู่ค่ะ เนี่ยค่ะคุณพ่อจริงๆเลยนะคะหลวงตา หลวงตาอยากสงน้ำบ่หลวงตาอยากเปียกบ่
บ่เอาละมันสมเอิญได้ผมแล้วเอิญ
จ้า
เอิญเศร้าแห้งมาก
หลวงตาพ่อค่ะรักที่สุด
ไปหดเบิดบ้านไหม
พี่หลวงตาแล้ว คุณพ่อลูกกับพ่อเหมือนกันไหมคะ <laughs> คุณพ่อค่ะ จ้าจ้าอันมือกับมีดารามาหลวงตาดารามาซอยขายพระ มาซอยขายพระแล้วก็เอาเงินมาสั่งเงินหลวงปู่หลวงตามาสั่งพระจ้าหลวงตา หลวงตาไปหานางน้ำวิ่นแดดดิจ้า หลวงตาพ่อ ค่ะหลวงตาพ่อเหงื่อเต็มเลยค่ะร้อนนะคะ ค่ะ แม่นายก็ดูแล วัดนะคะในอำเภอกู่แก้วทุกวัดเพราะว่า คือแบบเหมือนว่าคุณพ่อบวชอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนในบ้านที่เป็นผู้ชายก็บวช ญาติพี่น้องก็บวชเกือบทุกคนเลยก็เลยต้องดูแลทุกๆคนให้เท่าเทียมกันค่ะ ถึงแม่นายถึงทำบุญเยอะมีการถ้าขายของหรือขายอะไรได้แล้วก็มีสายบุญที่น่ารักทุกคนร่วมด้วยช่วยกันในการดูแลพระพุทธศาสนานะคะ ฮะ ใคร เด็กๆขอไปอาบน้ำไปเปลี่ยนได้ไปได้แต่ว่าถ้ากลับมานี่เปียกอีกนะ ถ้าไปอาบน้ำกลับมาเปียกอีกนะเขาทำเปียกเหมือนเดิมนะ
อะไรนะ
เปียกเหมือนเดิมถ้าอาบมาก็เปียกเหมือนเดิม
นี่แหละให้มันจบๆไป
เพราะว่าเดี๋ยวก็ได้พักแล้ว เนี่ยค่ะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ดูแลคนชราดูแลคนแก่ค่ะเพราะว่าไม่มีแม่ <laughs> นะคะแม่นายไม่มีแม่มีแต่คุณพ่อมีแต่คุณพ่อแล้วก็คุณพ่อก็บวชก็ไม่ได้อยู่กับลูกนะคะต้องดูแลตัวเอง ก็เลยต้องเป็นผู้หญิงที่สตรองนิดนึงค่ะ ค่ะ ก็เกิดมีปมด้อยนิดนึงก็เลย เปิดบ้านคนชราเพื่อที่จะเลี้ยงดูคนชราแทนพ่อแทนแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อิจฉาคนที่มีพ่อแม่นะคะ คนที่มีพ่อแม่ก็ขอให้ดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดนะคะ
เอาเพลงเล่าดูจบเพลงเล่าดู
ค่ะ
จะเพลงสองเพลงแต่
ค่ะ
วิธีการยังก็ว่าไปเนาะเธอเนาะ
ไอ้สิเศร้าเหรอตี
ใช่แล้ว
มาไฟแท้ มาใกล้แล้วไว้แต่ว่าจ้าขาตัวเลยพ่อสักอะ
เออมันสิได้มาดูอยู่ดอกเรื่องเต็มที่บัดรุ่นมันไปหาเต็มที่
มาลาไปหดขึ้นไปหดแบบไม่น้อย
มันนี่ก็อยู่เงื่อนแล้ว
หดหดหด
เอาครับเชิญ
จ้าเอาไอ้พ่อสักเข้าค่ะเปียกเนี่ย สาธุ คนแก่ชอบพรศักดิ์ส่องแสงค่ะ ทุกคนก็สนุกสนานนะคะบางคนก็ไม่มีลูกหลานก็เราก็ทำหน้าที่ลูกแทนทุกคนที่ไม่มีลูกไม่มีหลานอย่างเงี้ยค่ะทำให้คนแก่มีความสุข อันนี้ก็ลูกแม่นายนะเนี่ยโอ้โห ลูกเยอะแล้วเกิน ค่ะอำเภอกู่แก้วนี่เป็นลูกแม่นายเกือบทุกคนเลย นะคะ บางคนก็มีฐานะยากจนนะคะ ไม่มีพ่อไม่มีแม่เราก็รับเลี้ยงเป็นพ่อเป็นแม่เขาแทนค่ะเป็นลูกบุญธรรมเป็นบุตรบุญธรรม ช่วยดูนะคะวันนี้ก็เด็กเยอะมาก มารับของขวัญมารับรางวัล เริ่มแล้วนะคะเริ่มจองแล้วนะคะ จองเช่าบูชานะคะ เริ่มแล้วนะคะ จองมาได้นะคะแบบ จองมาใน IG ได้นะคะในเฟซได้นะคะ
น้องมีนยิ้มหน่อย
น้องเมียนยิ้มหน่อย ไอยิ้มหน่อย ธันวายิ้มหน่อย ซันยิ้มหน่อย แม่ยืนหนึ่งมาแม่ยิ้มหน่อยแม่
ตอนนี้แม่นั่งไม่ได้
แม่นั่งไม่ได้ค่ะเพราะว่ากางเกงในเปียกค่ะ กางเกงในยกทรงเปียกค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้มีคนจองแล้วแต่มีแต่สายบุญของแม่นายจองอ่ะ ค่ะจองเยอะเลย